โอ้ย พระอาทิตย์ยามเย็นครับผมอยากให้ดูจริงๆกันนะอย่างว่า นะอยู่ใน construction ครับทุกคนครับนะใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับใครชอบเกมนี้ก็ดูเกมนี้ใครอยากทำตามก็ทำตามได้เลยครับทุกคนครับนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมปลูกต้นไม้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับไปกันเลยครับ วิดีโอนี้จะพาปลูกต้นไม้แล้วกันนะครับผมต้นไม้นะครับไม่ใช่ต้นไม้ เฮ้ยแล้วอันนั้นมันติดเฮ้ยแล้วมันสไลด์ได้ไงอ่ะ เอาแล้วต้นไม้มันไปอยู่นั่นได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยผมงงไปหมดแล้วน่ะ ต้นไม้ต้นนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ผมงงไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เอา เจ ซี บี เลยแล้วกันนะงานเราจะได้ไปเร็วๆแล้วกันนะครับผม ใช้ไอ้เล็กนี่มันช้ายิบหายเลย <laughs> ช้ามากๆครับไป ใช้ไอ้เล็กช้ายิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว เอา เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวให้รถถอยเข้าไปนะครับ ในนี้เป็นทรายนะครับท่านผู้ชมเป็นดินทรายนะ มันฝุ่นมันจะเยอะนิดนึง ดินทรายในที่นี้เป็นดินทรายแบบว่า ดินน่ะท่านผู้ชมเป็นดินทรายที่เป็นทรายล้วนๆน่ะ นะครับผม ดินที่เป็นทรายไม่ใช่ทรายแบบผสมผสมปูนนะ ดินดินที่มันเป็นทรายอ่ะ อ่ะดินดินทรายครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมที่เรามี ดินทรายไว้ถมที่นะครับก็บริษัทเราเก็บสต็อกไว้ขายหมดเลยเฮ้ยมันอันนี้ว่ะ มีต้นไม้ต้นหนึ่งเดี๋ยวบริษัทเราก็คือเก็บจะเก็บสต็อกไว้ขายหมดเลยนะครับ ลูกรังก็มีนะครับใครอยากสนใจติดต่อลูกรังก็สนใจได้นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพูดผิดใครใครติดต่อสนใจลูกรังก็สามารถสนใจติดต่อได้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรของผมวะเนี่ยเฮ้ย ใครลูกรังสนใจติดต่อได้เอ้ยคืออะไรวะ ถูกแล้วเกือบถูกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ไม่ผมจะเอาต้นไม้เนี่ย ไม่ไม่ต้นไม้อ่ะเฮ้ยเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิ มันอะไรของมันวะต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้างั้นผมเดินหน้าออกก่อนก็ได้อะ โอ้โหกู reset แม่งเลยโอ้โห reset แม่งยังมาติดอีกโอ้โห โอเคไม่เป็นไร reset ยังติดมา โอ้โหแม่งมึนชิบหายเลย โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรโอ้โห reset แม่งยังติดมาครับท่านผู้ชมแม่ผมงงชิบหายเลยผมงงนานแล้วเนี่ย อะไรของเขาวะเนี่ยโอ้โห ไป ไปเดี๋ยวผมไปเอาต้นไม้สี่ต้นนะครับ ต้นไอ้ต้นสุดท้ายนั้นผมงงมากผมนึกว่ามัน มันหล่นหล่นรถแล้วก็ ติดติดอยู่ใต้ท้องรถไม่ใช่นะครับ ฮะ อ๋อ เป็นต้นเอ่อราชพฤกษ์นะครับผม <laughs> เออเดาไปงั้นแหละ นะครับผมน่าจะต้นราชพฤกษ์ครับหรือต้นคูณนั่นเองนะครับผม ชื่ออย่างเป็นทางการก็ต้นราชพฤกษ์เนาะ ชื่อเรียกก็ต้นคูณนะครับผม คิดว่านะคิดว่า คือถ้าจะทำให้เร็วอ่ะมันต้องทำแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เร็วเร็วเร็วจริงครับต้องต้องคุณคุณผู้ชมต้องลองทำดูนะครับ อ่ามันเร็วจริงครับมันเร็วจริงผมเล่นเกมนี้มาโอ้โห ตั้งแต่ ตั้งแต่โอ้โหสมัยภาคสองอ่ะ ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยภาคสองอ่ะ สมัยมันลงมือถืออ่ะ Construction สองอ่ะ เอ้ยเออภาคภาคหนึ่งก็ได้ทำนะสองพัน สิบสี่อ่ะเออ สองพันสิบสี่ในมือถืออ่ะ ได้ได้ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ปึ๊บอ่ะดึงมา โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแล้วผมชนต้นนี้เหยียบต้นนี้ด้วย แล้วมันขับมันซะด้วยนะแบบเนี้ย ขับมันมากนะบอกได้เลยนะอย่านะอย่านะมันจัดเลยนะ แล้วซื้อจอยตัวนี้มาเล่นด้วยโอ้โหขับโคตรมันอะ อืดอุ้ยอะไรวะเนี่ย ชวบอ่า เฮ้ยอะไรวะผมเหยียบกองดิน เอ้ยจะตกเอาจะตกเอาจะตกเอาใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันเดือเดียงด่างจังวะท่านผู้ชม แม่เดือเดียงด่างเหมือนรถตัวเองเร็วอะ รถช้าอย่างกระเต่าไอ้บ้า ชืบอ่ะ เฮ้ยขุดไม่ได้นี่หว่าทำไมวะเนี่ย รถช้ายังกระเต่ามีการเด๋อเดียงด่างด้วยนะครับผม โอ้เด๋อเดียงด่างก็คือกระดกนะครับ เฮ้ยโอ้โหเราปั๊มทรายได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ปั๊มทรายได้เลยว่ะ ปลูกต้นไม้ช่วยชาตินะครับผม ปลูกต้นไม้นะครับต้นแรกลงเลยครับต้นแรกลงเลยต้นแรกลงเลยครับอ่าต้นแรกลงเลย ต้นแรกไปเลยครับต้นแรกไปเลย ผมต้องถมดินไว้ด้วยปะเนี่ย เอาเราต้องเล่นให้สมจริงเนาะท่านผู้ชมนะ โดยการเราต้องถมดินด้วยอ่า โอเคผมจะเล่นให้สมจริงนะ แต่มันถมยังไงวะ มันดินมันขุดไม่ได้ดิ ขุดได้หรือเปล่าวะ ขุดไม่ได้ มันขุดได้อยู่ แต่ว่ามันมันมันไม่เป็นหลุมอ่ะ อ๋อหรือว่าอ๋อมันต้องเอาดินมาถมไม่ใช่เอาทราย ไอ้นี่จะเอายังไงดีวะสองต้นเนี่ย <laughs> เคลียร์มาดึงมาเป็นของจริงอะหลุดไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาต้นนั้นออกก่อนเด้อเอาเอาต้นนี้ลงลงก่อน รอแป๊บรอแป๊บ มันมีอะไรให้เราเล่นแบบตลอดเลยเนาะ เฮ้ยเออเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวจะกลับไปทำถนนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำสะพาน โอ้โห โอ้โหแรงสวิงมึงไม่มีเลยเหรอ ดูผมสวิงดิ มันหยุดเองนะเนี่ย โอ้โหแรงสวิงไม่มีเลยเหรอวะให้ตายเถอะ โอ้โห แล้วจะบั๊กทำไมเนี่ย โอ้มันบั๊กว่ะ โอ้โหเบื่อมากเลยดูดิ มันบั๊กอ่ะ อ่ะไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ ไป เอาไม่ใช่ไปอย่างนี้เลยแล้วกันไป ไม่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  โอเคไปอย่างนี้แหละ ดีละ นั่นไงมันก็ยังจะมีแบบนี้อีกเอ้ย โอ้ปวดหัวจริงๆเลย อันนั้นไปก่อนเลย โอ้โหมันเล่นยากมันทำยากอ่ะท่านผู้ชมมันปวดหัวแต่ว่ามันเพลินนะมันเพลินดีจริงๆนะมันเหมือนมัน มันเหมือนเล่นเล่นกับตัวเองอ่ะ มันเล่นเหมือนเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยเตะ ไป โอ้โหไม่ไปอีกเอาเหยียบไปดันไปก็ได้เอาเหยียบดันไปก็ได้โอ้โห เอาเหยียบปะโอ้โหเหยียบเละเลย ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับมาเอาใหม่ อ่ะวางไปเลย ปึ๊บมานี่มานี่ เนี่ยผมใจผมเนี่ยอยากทำแบบนี้มันจะได้สมจริงแต่ว่ามันบั๊กเนี่ยทำไมมันบั๊กวะ มันบั๊กเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันบั๊กนะครับ ดูดิผมสวิงไม่ได้เลยเนี่ย มันอุ้มไม่ได้มันบั๊กนะผม แล้วทำไมของอย่างอื่นมันอุ้มได้วะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ปลูกต้นไม้ช่วยป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับไม่รู้ว่าจะได้ทำต่อหรือเปล่านะ